โอเคครับมาดู ตรงนี้นะครับยางสองห้าหนึ่งนะครับ อ, ออกดีอยู่นะครับ ออกใช้ได้นะครับมีแรก แต่ปัญหาก็คือ นี่ครับ เพิ่งเป็นเมื่อวันก่อนแต่ว่า ไม่ได้ว่างมาสักทีครับ เป็นเมื่อสองสามวันนี่แหละ น้ำยางไหลเยิ้มออกมาเลย ก็เลยวันนี้พัก จะมาแก้ไขตัวนี้ก่อน นี่ครับโอ้ แน่นมากเลย นี่ครับ นี่ อ่า ผมจะบอกว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ ยางอ่ะมันมันถ้ามันติดเชื้อรามันอาจจะ อ่ามีฤทธิ์ทำให้เป็นเหมือน ยาเร่งได้นะครับบางตัวยาบางตัวนะครับ ซึ่งทำให้น้ำยางออกเยอะ เหมือนตัวนี้นะครับ มันไม่ดี อันตรายกับต้นยาง นะครับเดี๋ยวมาดูปัญหามันเกิดจากตรงไหนกัน สักครู่นะครับ อือหือ ให้ดูกันจะจะไปพร้อมกันเลย ครับ อือหือ สักครู่นะ นี่ครับ โอ้ แน่นแท้ น้ำยางครับน้ำยางมันแห้งคา แผลที่แตกนะครับนี่ดึงไม่ออกเลย นี่ครับ อยู่ลึกมากเลยครับ น้ำยางไหลไปทั่วเลยนะครับ มัน เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย มันเพิ่งโผล่มาให้เห็นเนี่ย โอ้โห นี่ครับ ถ้าไม่จัดการแต่เนิ่นๆงานเข้าแน่ครับ ดูนะครับดูดิน ดูดินนะครับ ดินนะครับ อ่า ดินขี้เถ้านะพูดง่ายๆก็คือดินขี้เถ้า ไม่ใช่ดินร่วนนะครับจากที่ผมบีบบีบดูนี่ มันเป็นขี้เถ้ามัน อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีสารอาหารหรอกพวกนี้ นี่ครับรอยที่แตก เห็นไหมครับ รอยแตกยังมี น้ำยางแห้งคาปิด ปากแผลอยู่นะครับ นี่ครับรอยแตก ปัญหาของต้นยางนะครับ อ่าความรู้นี้ผมจำมาจาก อ่าต้องยกความดีให้กับคุณภูมิพาราไว้นะครับ ผมไปดูคลิปแกมา อ่าจะมาเล่าให้ฟังก็คือ อ่า ดินในการเพาะปลูกนะครับอย่างแรก จะต้องดีต้องต้องสมบูรณ์นะครับ ดิน ต้องดีต้องสมบูรณ์ สองคือ กล้ายางคือพันยางนั่นแหละครับ จะต้องดีต้องสมบูรณ์นะครับ ส่วนสาม คือการบริหารจัดการ ในการ ดูแลรักษาแล้วก็ บำรุงอะไรต่างๆนะเพื่อให้น้ำยางออกมา ได้ตามที่เราต้องการนะครับมีอยู่สามอย่างนะครับ ตรงนี้ผมให้เครดิตของอคุณภูมิพาราไว้นะครับ แต่ว่าผมไม่เคยใช้ของเขานะครับ โอ้ อ่า โอเค นะครับมาดูดิน เห็นไหมครับ ตรงนั้นสามารถปลูกได้อีก ต้นหนึ่ง ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง อ่าตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ไอ เนี่ยครับ ขึ้นเขียวครึ้มเลยนะครับ นี่ครับ ยุงกัดครับเขียวครึ้มเลยครับแสดงว่า ดินตรงนี้มีปัญหานะครับดินตรงนี้มีปัญหา ก็เดี๋ยวผมเอาน้ำยางที่ มัน ไหลออกจาก บัดแผลออกมาแล้ว อันนี้ก็เอาไปไว้ ก่อไฟนึ่งข้าวเนาะ แล้วก็ นี่ครับ อ่า ไตโคโดมาครับ ไตโคโดมา สั่งจากเน็ตก็ได้ครับ ไม่กี่บาทนะครับ ไม่ต้องถามว่าซื้อที่ไหนนะครับถาม Google เอาอย่ามาถามผม นะครับของแค่นี้ แต่ว่าแถวแคนดงนี่ก็ ร้านเกษตรเยอะเดินเข้าไปร้านไหนก็หาได้ครับ โอเค ว้าย นี่ครับฉีด จริงๆมันต้อง อ่า ผสมน้ำแล้วก็รดนะครับ แต่ว่าผม อยู่ห่างจากชุมชนมากครับผมไม่สะดวกในการขนน้ำมาครับ ฉีดเข้าไป นะครับ อันนี้เอาออกนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ยังเปิดไม่ได้นะครับจนกว่า มั่นใจว่า มันจะหายดีนะครับ อาการพวกนี้นะถ้าคุณเห็น รีบรักษาแต่เนิ่นๆนะครับก่อนที่มันจะลุกลามบานปลาย นะครับ ก่อนที่มันจะลุกลามบานปลายแล้วก็ สร้างความเสียหายแก่สวนของคุณได้นะครับ อันนี้ แค่นี้เลยครับ ถ้าเจอแล้วแก้ มันก็ ดีกว่าเราให้ มันลุกลามนะครับ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ โอเคครับทั้งสวนนี้ก็มีอยู่ สิบไร่ก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับที่มีปัญหา แต่ว่าผมว่าจะฉีดโคนต้นนั้นด้วยนะครับกันเอาไว้เพราะว่า ดูสภาพดินแล้วไม่โอครับ วันหลังแล้วค่อย เอา ปูนขาวมาลง นะครับ โอเคอันนี้ผมเพิ่งฉีดปุ๋ยไปเมื่อ อ่าสี่ห้าวันแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ปุ๋ย ผมชอบเรียกผิดเสมอนะมันคือจุลินทรีย์นะครับ เรียกปุ๋ยผมอาจจะโดน ทางการเพ่งเล็งว่าต้อง เกี่ยวกับภาษีภาษีอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มันคือจุลินทรีย์ครับ ก็ไม่ค่อยได้ขายครับ อ่า สิบวันขายได้ลิตรหนึ่งผมก็ ดีใจแล้วนะครับ ไม่ได้หวังให้รวยตรงนั้นแต่ว่าผมต้อง อาบอกต่อไม่ได้เพราะว่า เอาไว้ให้ลูกๆมันเอาไปต่อยอดเอานะครับต้อง ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะทำ ใช้เองก็ ผมแนะนำให้ไป ศึกษาของคุณครูซาเอ็มนะครับ อันนี้ก็ ผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับไปศึกษาของคุณครูท่านนะครับ โอเคมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ